ข้าพเจ้าจึงขอเล่าเหตุการณ์ที่จังหวัดยะลา ที่มีระเบิดที่จังหวัดยะลา ตอนนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและข้าพเจ้าอยู่บนพลับพลา ซึ่งสูงจากพื้นดินพอที่จะมองเห็นเหตุการณ์ได้อย่างชัดเจน เมื่อมีเสียงระเบิดตูมขึ้นสองครั้ง ประชาชนที่มารับเสด็จกันแน่น พากันวิ่งหนีกันอย่างอลหม่าน แต่วิ่งไปได้สักครู่ ข้าพเจ้าก็เห็นเขาเหล่านั้นหยุดชะงัก และวิ่งกลับมาในบริเวณพลับพลากันเป็นแถว อย่างพร้อมใจ และเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และข้าพเจ้าลงไปเยี่ยมเขา ทุกคนบอกว่าขอโทษที่วิ่งหนีทิ้งท่านไปก็เพราะตกใจมาก แต่เมื่อได้สติก็วิ่งกันกลับมาเพื่อมาอยู่ด้วย และเขากล่าวว่า ถ้าใครคิดจะฆ่าท่าน ก็ให้เขาฆ่าพร้อมกันไปเสียเลย สิ่งเหล่านี้สถิตอยู่ในความทรงจำในใจของข้าพเจ้าตลอดมา ทำให้มีความมุ่งมั่นที่จะรับใช้ประชาชน ทำให้เขาอยู่ดีกินดี มีความสมบูรณ์มากขึ้น เพื่อจะได้เป็นกำลังของบ้านเมืองกันต่อไป